ท้าวภังคีเพิ่นเกี่ยวหยังนางไอ่เห็นเกิดความอยากได้ค่ะผัวเสียค่ะขอให้บักผัวนี่มันตายคาง่าไม้ตายอยู่เทิงง่าไม้เลย สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel EyeStyle เนาะค่ะทุกคนฮู้จักประเพณีบุญบั้งไฟบ่ค่ะอายเชื่อว่าคนอีสานเฮาฮู้จักประเพณีบุญบั้งไฟเป็นอย่างดีค่ะถ้าฮู้จักประเพณีบุญบั้งไฟก็ต้องฮู้จักผาแดงกับนางไอ่แม่นบ่ค่ะแน่นอนค่ะแต่ว่ามื้อนี้อายบ่ได้มาเว้าตำนานผาแดงนางไอ่ดอกค่ะอายสิมาเว้าเรื่องของอดีตชาติของท้าวภังคีค่ะเอ้าท้าวภังคีเพิ่นเกี่ยวหยังกับผาแดงนางไอ่โอเคค่ะเดี๋ยวอายสิอธิบายให้ฟังก่อนท้าวภังคีนี่เพิ่นเป็นพญานาคค่ะเป็นลูกของพญาศรีสุทโธที่อยู่ในเมืองบาดาลมื้อหนึ่งได้ยินประกาศจากพญาขอมว่าสิมีการแข่งขันจูดบั้งไฟอยู่ทั้งโลกมนุษย์ท้าวภังคีได้ยินจั่งซั้นบวกกับการเคยได้ยินว่าพญาขอมนี้มีลูกสาวผู้งามชื่อว่านางไอ่ก็เลยอยากขึ้นไปเห็นหน้าว่าสิผู้งามปานใดพอฮอดมื้อแข่งจูดบั้งไฟเท่านั้นล่ะท้าวภังคีนี่ก็เลยแปลงกายขึ้นไปเทิงโลกมนุษย์แปลงกายเป็นหยังฮู้บ่ค่ะแปลงกายเป็นกระหอกดอนค่ะไต่ไปนำง่าไม้ไต่ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเห็นนางไอ่ค่ะเกิดคึดฮักนางไอ่บาดนี้แหมเฮ็ดจั่งใดล่ะ พอกลับบ้านเมืองเจ้าของก็ยังคึดนำนางไอ่บ่เซาคึดคะนึงหาบ่เซาอยากได้นางไอ่นี่มาเป็นเมียมาเป็นคู่ครองก็เลยตัดสินใจค่ะแปลงกายเป็นกระหอกดอนขึ้นไปเทิงโลกมนุษย์อีกแล้วก็ปีนไปนำง่าไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับปราสาทที่นางไอ่อยู่นางไอ่เห็นกระหอกดอนเกิดความอยากได้ค่ะก็เลยสั่งให้นายพรานนี่ไปนำจับกระหอกดอนมาให้แต่ว่าเกิดอีหยังฮู้บ่ค่ะนำจับปานใดก็จับบ่ได้จักเทื่อนางไอ่นี่ก็เลยเกิดความโมโหค่ะสั่งนายพรานว่าถ้าจับเป็นบ่ได้ก็จับตายได้เลยนายพรานได้ยินเท่านั้นล่ะค่ะก็เอาหน้าไม้นี่นำยิงกระหอกดอนไปเรื่อยๆนำไปเท่าใดก็ยิงบ่ได้จักเทื่อพอไปฮอดต้นหมักเดือค่ะกระหอกสงสัยสิเมื่อยก็เลยเก็บหมักเดือกินอยู่เทิงต้นไม้นายพรานเห็นจังซั่นล่ะค่ะได้จังหวะนี้ละยกหน้าไม้ขึ้นมายิงกระหอกดอนตายคาง่าไม้เลยเอาละค่ะอายสิเล่าแค่นี้สิบ่เล่าจนจบเพราะเดี๋ยวตำนานนี้สิบ่สนุกนะคะเฮากลับไปที่อดีตชาติของท้าวภังคีดีกว่าค่ะอดีตชาติของท้าวภังคีนี่เพิ่นเป็นผู้ชายที่มีฐานะยากจนแฮงค่ะจนแฮงถึงขนาดต้องขอทานเลยล่ะแถมยังเป็นใบ้อีกมื้อหนึ่งในขณะที่นายใบ้นี่ย่างขอทานไปเรื่อยๆก็ไปฮอดหน้าบ้านเศรษฐีผู้หนึ่งเศรษฐีเห็นจังซั่นค่ะก็เลยคิดรู้ตนหาข้าวหาน้ำให้นายใบ้กินและที่สำคัญเศรษฐีนี่ก็เลยให้ที่อยู่อาศัยกับนายใบ้ นายใบ้ถึงสิเป็นใบ้แต่ก็ขยันขันแข็งซอยเศรษฐีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เซาเศรษฐีคิดเอ็นดูค่ะก็เลยตัดสินใจยกลูกสาวผู้งามนี่ให้กับนายใบ้เลยลูกสาวผู้นี้คือไผฮู้บ่ค่ะลูกสาวผู้นี้ก็คือคนที่สิมาเกิดชาติต่อไปเป็นนางไอ่นั่นเองค่ะนายใบ้นี่ถึงสิขยันขันแข็งส่ำใดแต่กะใจคับแคบกับเมียบ่เคยฮักเมียบ่เคยเอื้อเฟื้อกับเมียเลยที่สำคัญบ่เคยหลับนอนแบบผัวเมียกับเมียแม้แต่เทื่อเดียวแต่เมียก็บ่เคยเอ่ยปากเว้าสู่ผู้ใดฟังกลับกันค่ะเมียกลับดูแลปฏิบัติพัดวีผัวอย่างดีบ่เคยขาดตกบกพร่อง มื้อหนึ่งนายใบ้คิดฮอดบ้านคิดฮอดพี่ฮอดน้องก็เลยสิพาเมียนี่กลับบ้านพี่น้องนำกันเศรษฐีฮู้จั่งซั้นก็เลยบอกลูกสาวว่าให้หาบแนวอยู่แนวกินนี่นำก้นผัวไปเด้อลูกสาวได้ยินพ่อบอกจั่งซั้นก็เลยหาบแนวอยู่แนวกินนำก้นผัวไปย้อนว่าย้านหิวกลางทางพอย่างไปเรื่อยๆข้ามป่าข้ามดงข้ามห้วยข้ามน้ำไปฮอดเคิ่งทางแนวกินหมดเฮ็ดจั่งใดล่ะแนวกินหมดก็เลยเหลียวไปเห็นต้นมักเดื่อสุกค่ะนายใบ้นี่ก็เลยปีนขึ้นไปเทิงต้นมักเดื่อสุกไปเก็บมักเดื่อสุกกินอยู่เทิงต้นเมียแหงนหน้าเหลียวเบิ่งนำผัวเหลียวเบิ่งปานใดผัวก็บ่คิดสิโยนมักเดื่อลงมาให้เมียกินนำ กินจนอิ่มก็ปีนลงมาเอาซื่อๆเอา เมียคิดในใจเอากินอิ่มแต่เจ้าของเป็นหยังคือบ่โยนลงมาให้เมียนำด้วยความหิวล่ะค่ะผู้เมียนี่ก็เลยตัดสินใจปีนต้นมักเดื่อเองเลยแล้วก็กินอยู่เทิงต้นไม้จนอิ่มหลังจากนั้นพอปีนลงมาเกิดหยังขึ้นฮู้บ่ค่ะผัวเสียค่ะ ผัวเสียไปไสก็บ่รู้ผัวนี่ย่างออกก่อนเมียแล้วค่ะโดยที่บ่ได้ท่าเบิ่งเลยว่าเมียนี่กินอิ่มไปลงมาไปแล้วแล้วไปได้กินจั่งใดแบบใดบ่ได้คิดนำเมียเลยค่ะเอาแต่เจ้าของอย่างเดียวเมียย่างนำหาผัวไปเรื่อยๆหาปานใดก็บ่เห็นเกิดความทุกข์อยู่ในใจเป็นหยังผัวต้องเป็นแบบนี้เป็นหยังผัวคือเฮ็ดกับเฮาแบบนี้พอย่างไปฮอดต้นไทรริมน้ำเซาเมื่อยจักหน่อยค่ะก็เลยลงอาบน้ำกินน้ำจักหน่อยพอได้สติสดชื่นเซาเมื่อยแล้วก็เลยมาตั้งจิตอธิษฐานค่ะอธิษฐานจั่งใดฮู้บ่ค่ะ อธิษฐานว่าสาธุเด้อชาติหน้าขออย่าได้ให้เกิดเป็นผัวเมียกันอีกและที่สำคัญขอให้บักผัวนี่มันตายคาง่าไม้ตายอยู่เทิงง่าไม้เลยพอนั่นล่ะค่ะคำอธิษฐานเป็นจริงนายใบ้พอมาเกิดชาติต่อไปเป็นท้าวภังคีเกิดหยังขึ้นค่ะ ตายเทิงง่าไม้อย่างที่เมียอธิษฐานเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นผัวน่ะอย่าคิดให้เมียหาบแนวกินเองเป็นเด็ดขาดบ่ซั้นเมียสิแช่งเจ้าตายคาง่าไม้ เป็นจั่งใดค่ะกับอดีตชาติของท้าวภังคีม่วนบ่ค่ะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อายนำเด้อค่ะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้เด้อค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย